สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่พวกเราทั้งสองคนนะครับในรายการถามทำแมวกับผม
ถามทำแมว
ไอ คิว ครับ
ปอป่านค่ะ
ป้าป่านแล้วทำไมต้องถามทำแมวอ่ะ
ก็เพราะว่าถามทำแมวถามทำแมวถามทำไมอะดี
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเรานะครับจะนำเสนอประเด็นแมวๆนะครับคำถามแมวๆที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยากรู้แต่ไม่อยากถามนั่นเองใช่ไหม
แต่อย่างประเด็นคำถามของเราในวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวมากๆให้ถ่าย
อะไรอ่ะป้าป่าน ดอกไม้
ไม่
โซฟา
ไม่
ขนตาปลอม
ไม่
รองเท้าเหรอ
พอเถอะคิวประเด็นคำถามของเราในวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รถแท็กซี่ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าใกล้ตัวจริงๆนะครับผมเชื่อนะครับว่าต้องไม่เคยมีใครที่บ้านเนี่ยไม่เคยนั่งแท็กซี่อย่างแน่นอนถูกไหม
ใช่เพราะว่าอย่างประป่านเนี้ยเรียกได้ว่านั่งเป็นประจำค่ะจนจะเป็นแฟนกับคนขับแท็กซี่อยู่แล้ว
เป็นความฝันในวัยเด็ก <laughs> เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าคลุกคลีแท็กซี่มากๆเพราะว่าต้องแบบพึ่งแท็กซี่เนี่ยไปส่งที่ทำงานไปส่งโรงเรียนใช่ไหมแบบทุกอย่างอ่ะ
ใช่
เออซึ่งในวันนี้นะพวกเราเนี่ยจะนำเสนออีกหนึ่งแง่มุมนะครับผ่านชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยมีชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง
เมื่อเขาได้มาเจอกับพี่คนขับแท็กซี่ที่เป็นอาชีพอิสระเมื่อไลฟ์สไตล์สองอย่างได้มาเจอกัน
อืม ถูกต้อง
ได้แลกเปลี่ยนแง่มุมกันทำให้พวกเขาเนี่ยได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิต
ถูกต้องครับผมแล้วต้องบอกว่าหลายๆคนก็มีปัญหาเหมือนกันนะว่าแท็กซี่เนี่ยทำไมอ่ะเปิดไฟว่างไว้แต่ไม่รับผู้โดยสาร
ใช่
จะเปิดทำแมวอะไรครับผมอยากรู้
จริงๆค่ะทำไมเขาจะต้องอ้างด้วยว่าเขาจะไปส่งรถ
เออ
ทำไมเขาต้องอ้างด้วยว่าเขาจะไปเติมแก๊ส
ใช่ไหม ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ข้ออ้าง
ใช่วันนี้พวกเราจะคำถามแมวๆเหล่านี้นะครับไปถามพวกเขาและผ่านเนื้อเรื่องวันนี้นั่นเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วบทสรุปของคำถามแมวๆในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่า เหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิดเชเข้ามาเป็น คนขับแท็กซี่ สามร้อย เห็นหน้าใด เอาไปใส่เป็น ตัดสินใจกระเป๋า
บอสแป๊บนึงนะครับ พี่เข้าไปสำนักงาน เจ ซี ครับ
อ่ะไปครับ
บอสบอสให้ผมแก้งานวันนี้แล้วบอสจะเอางานพรุ่งนี้อะครับมันมันไม่ทันอ่ะ ครับผมเอาครับเอาเงินเงินเอาครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ ทำไมพี่ถึงมาขับแท็กซี่ล่ะครับ
อ๋อก็คิดว่าเป็นอาชีพอิสระครับ ไปไหนมาไหนเราไม่ต้องไปเน้นเรื่องการลางานอะไรต่างๆ พวกเนี้ยครับอยู่บริษัทบางทีเราก็ลายาก
ก็ คงจะเป็นเอ่อที่อายุเราอายุเราเยอะแล้ว เราจะไปสมัครงานก็เขาคงไม่รับแล้วล่ะ
ก็มันเป็นงานอิสระนะ เวลาเราขยันเราก็ได้เยอะอย่างเงี้ยถ้าเราขี้เกียจเราก็ ไม่ได้ตังค์
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ก็เคยทำงานไปเรื่อยๆทั่วๆไปแต่ว่า ก็อยากลองทุกๆอาชีพว่าอาชีพไหนมันจะเข้ากับเราได้หรือเราจะอยู่ได้
อาชีพที่อิสระนะก็ถือว่ารายได้ก็พอสมควรนะ
มันมันอิสระครับเป็นอาชีพที่อิสระ แล้วก็ส่วนมากคนขับแท็กซี่มันความรู้น้อย แล้วก็มันรายได้ก็สูงกว่า สูงกว่าที่จะไปทำงานก่อสร้างหรืออะไรพวกนี้ครับ
แล้วก่อนขับแท็กซี่พี่ทำอะไรมาก่อนล่ะครับ
ที่ทำธุรกิจส่วนตัว
ก็ ขายขายของ
เออมันอยู่บ้านนอกก็ทำไอ้ การเมืองท้องถิ่นตอนนั้นเป็นอบตอยู่ ก็เลยเพื่อนแนะนำมามาทำแท็กซี่ดู
อ๋อทำงานรับจ้างทั่วไป
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ก็เคยทำงานโรงงานมาก่อน รายได้ก็ไม่ค่อยพอใช้เท่าไหร่เลยมาลองขับแท็กซี่ดู
รับราชการมาก่อนเป็นช่างซ่อมรถ ช่างซ่อมรถ ก็ซ่อมพวกแท็กซี่นี่แหละ
อ๋อ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
พี่เป็นคนอีสานครับ คนบุรีรัมย์ครับ
อ๋อคนขอนแก่น
เดิมเลยอยู่โคราช
กาฬสินธุ์
อยุธยาครับ
อยู่จังหวัดสุรินทร์
เดิมทีพี่เป็นคนจังหวัดสงขลาครับผม
อยู่ต่างจังหวัดมาจากอุดร
อยู่บุรีรัมย์
โคราช
ลำปางครับคนเหนือ
เป็นคนขอนแก่น
อืมแล้วอย่างนี้ ครอบครัวพี่ย้ายตามมาหรือเปล่าครับ
มาคนเดียว
ก็ย้ายตามมาอยู่ด้วยกัน
พี่เคยมีครอบครัวแล้วแต่เลิกกันแล้วอ่ะตอนนี้มาอยู่คนเดียวที่นี่มาอยู่กับญาติ
ย้ายมาทางครอบครัว
มาอยู่ที่โน่นลูกเรียนที่โน่นแล้วก็ทางภรรยาก็เลี้ยงพ่อแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แฟนก็ขายของแฟนก็อยู่นี่บ้านเขาอยู่ตรงนี้
ตอนแรกก็มาคนเดียว ตอนนี้ก็ครอบครัวมาอยู่ด้วย
ฮัลโหลครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เนี่ยครับจะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับ ฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้ยินเลยครับฮัลโหลสัญญาณไม่ดีเลยครับ ฮัลโหลบอสฮัลโหลฮัลโหล แล้วนี่พี่มีรายได้ พอกินพอใช้ไหมครับ
ก็โดยเฉลี่ยก็จะเหลือรายรับอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงประมาณเจ็ดร้อยบาท
ก็เป็นบางวันนะไม่ค่อยแน่นอนบางวันก็หักค่าแก๊สค่า หักค่าแก๊สออกก็ประมาณเหลือประมาณวันละสี่ห้าร้อยห้าหกร้อย แล้วแต่เป็นบางวันก่อนใช้ L เนี่ยก็วิ่งค่า L เนี่ยก็ประมาณวันหนึ่งสี่ห้าร้อยเงี้ย หลังจากเปลี่ยนมาเป็น เอ็น จี วี เงี้ยก็เติมแค่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ต่อวัน
ถ้าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วมันก็เหลือประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับถ้าถ้าเรา ใช้แบบประหยัดมันก็พออยู่ได้ครับผมแต่แต่มันไม่ถึงกับฟุ้งเฟ้อนะครับใช้แบบประหยัดแบบพอเพียงครับมันพออยู่ได้
ก็อยู่ได้ครับพูดถึงถ้าเราขยันวิ่งอ่ะถ้าไม่ไม่ อะไรมากมาย
ก็คือมันก็ไม่ตายตัวนะแต่ ไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
ครับหน้ามันก็จะติดตาม
พอนะแต่ต้องตื่นต้องมาตีสี่เลิกสี่ทุ่มอะไรเงี้ย ใช้เวลาหน่อย เอ็น จี วี ช่วยได้เยอะอ่ามันก็มีส่วนลดแก๊สแค่แปด แปดบาท ถ้ามีบัตรนะ
พอใช้อยู่แต่ต้องขยันหน่อยหมายถึงว่าต้องขยัน
ถ้าถ้ารถเช่าก็จะเหลือน้อยหน่อยประมาณวันละสามสี่ห้าร้อยประมาณนี้
เดือนหนึ่งก็ต้องได้อยู่ประมาณสัก สองหมื่นอัพได้ โดยเฉลี่ยนะ
รายได้ก็ตกเดือนหนึ่งก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นได้
อ๋อ เนี่ยพี่ ก่อนผมจะได้คันพี่นะผมโบกไปแล้วสี่ห้าคันอะเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเขาจะไปเติมแก๊ส เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปส่งรถแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเปิด ว่างไว้ทำไมอะครับ ตกลงว่า พี่แท็กซี่นี่เขาเขาไม่อยากรับผู้โดยสารหรือว่าเขาต้องไปส่งรถจริงๆอะครับ
บางคันเขาก็ไปส่งรถจริงๆนะคือบางคันอู่เขาก็อยู่ไกลอะไรประมาณเนี้ย มันมันใกล้ถึงเวลาส่งเงี้ย
มันก็บางครั้งพวกรถเช่าก็เป็นอย่างนั้น แต่บางครั้งบอกตามตรงเลยบางครั้งมัน ดูลักษณะอย่างเช่นเวลาสักสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ยจะเรียกเข้ากรุงเทพก็ไม่มีใครอยากเข้าหรอกเพราะไปมันไม่คุ้ม
มันแล้วแต่ว่าช่วงไหนที่ เวลาต้องส่งกะส่งพวงเราก็ต้องปฏิเสธเขา
จริงๆแล้วอันนี้ มันต้องเส้นทางที่จะไป ว่าไปแล้วมันคุ้มกันไหมบางทีก๊าซเขาอาจจะไม่พออันนี้ก็ โทษเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าไปหมดกลางทางตัวเขาเองก็ต้องเสียเวลาอีกประมาณ สองสามชั่วโมงกว่าจะมีพรรคพวกไปลากไปเติมใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้นะคือถ้าผมไม่รับผมจะปิดไฟเลยคือผมจะวิ่งอยู่โซนข้างนอกจะไม่เข้าไปข้างในคือถ้าเขาโบกเข้าไปก็ไปอยู่แต่ส่งมาเสร็จปุ๊บปิดไฟมิเตอร์วิ่งกลับมาคืน
หนึ่งบางคนการหมดจริงๆ ถ้าช่วงสี่โมงถึงห้าโมงเนี่ยแท็กซี่ส่วนใหญ่จะจะส่งกะจริงๆนะที่ที่ต้องถามผู้โดยสารว่าเผื่อมารังสิตไงอันนี้อันนี้ไม่ใช่คำแก้ตัวนะอันเรื่องจริงเพราะพี่เราต้องถามว่าเอาแล้วทำไมคุณไม่ปิดไฟปิดไม่ได้เพราะจะกลับรังสิตเพราะส่งรถที่รังสิต ถูกไหมคะอีกอย่างหนึ่งพี่จะส่งหรือไม่ส่งก็มันเป็นเรื่องของพี่เพราะว่าพี่ผู้หญิงดึกแล้วพี่ก็ไม่ขับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะส่งรถ ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะผ่านเส้นทางเนี้ยจะกลับบ้าน พอจังหวะผู้โดยสารเรียกปุ๊บเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับเส้นทางที่เขากลับบ้าน เขาก็เลยปฏิเสธไปหรือว่าอาจจะไปเส้นทางที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือรถติดไม่อยากจะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่มีความสุขไหมครับ
ถ้าพูดถึงความสุขถ้าไม่รวมถึงรายรับนะครับ แล้วณณปัจจุบันพี่มีความสุขกับการขับแท็กซี่มากกว่าวิชาชีพที่พี่เรียนจบมา ครับผม
ก็คือเมื่อมาทำตรงนี้แล้วก็ มีความสุขดีครับไม่ไม่มีอะไรมาก
ถ้ามีอาชีพอื่นที่ดีกว่านี้ก็อยากจะไปทำ แต่ทีนี้ไม่รู้จะไปทำอะไร
มีความสุขอ่ะ พี่ถามว่าคนอื่นมันจะมีความสุขเหมือนพี่ไหมแต่พี่มีพี่เจอเพื่อนแท็กซี่ที่ดี มีความสุขอะที่ได้รับส่งผู้โดยสาร
ดีกว่าอาชีพอื่นนะอิสระดีไง
คือว่าผมอายุขนาดนี้แล้วความเป็นอยู่และสถานสถานการณ์ตอนนี้ผมว่ามันมันดีที่สุดสำหรับผมแล้ว แต่ใจจริงๆเราก็อยากจะ ไปให้มันไกลกว่านี้แหละแต่ว่ามันมันสถานการณ์ตรงนี้คงได้แค่นี้ครับ
มีความสุข เพราะว่าตั้งแต่รถหมดนี่ก็เริ่มมีการเก็บ
ฮัลโหลครับเนี่ยเห็นเห็นตึกแล้วครับจะถึงแล้วครับ ครับผม พี่ครับเดี๋ยวจอดชิดซ้ายตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ
น้องน้องตังทอนก่อนน้อง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
อ๋อ นี่ไทยก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ไอ คิว เราทำความเข้าใจกับพี่ๆเขาใหม่กันได้แล้วนะคะ
ถูกต้องครับผมต้องบอกว่าเขาเนี่ยก็มีเหตุผลของเขาเราก็มีเหตุผลของเราถูกไหม
คุณน่ะ
คุณๆใช่ไหมเหมือนกับถ้าผมขึ้นแท็กซี่เนี่ยคุณเป็นคนมีความสุขมากใช่ไหม
โกโบลี
เออ <laughs> สงสัยอ่ะยังไงวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะเคลียร์ประเด็นในวันนี้อย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยปรับความเข้าใจสมัยนะครับ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีประเด็นแมวๆอยากจะแชร์กับพวกเรา
รวมไปถึงถ้าเกิดใครเนี่ยอยากร่วมสนุกกับพวกเรานะครับแล้วก็ชิงของรางวัลต้องบอกว่าของรางวัลเราเนี่ยไม่แมวเลยใช่ไหม
ไม่แมวอย่างแน่นอนค่ะ
ติดตามพวกเราด้วยความเคลื่อนไหวเลยนะผ่านทางช่องทางต่างๆเหล่านี้เลยครับ
ไอคิววันนี้ไอคิวกลับบ้านยังไงอะแท็กซี่ด้วยกันเปล่า
อืม ฟังขนาดนี้เนี่ยก็กลับแท็กซี่ก็ได้นะ
อะ
ผมว่าวันนี้เราสองคนลาไปเลยดีกว่าเนาะยังไงพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะเมียว
สวัสดีครับ